ถ้าไม่มีเหมือนไม่ไหม้
ไม่มี
แรงเยอะแรงเยอะจัด
เริ่มเหมือนแกงจืดแล้วล่ะ
อร่อย
Food Challenge เมนูง่ายๆ สไตล์เด็กหอ มาดูกันว่าเมนูไหนจะโดนใจจีจี้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กับเพื่อนๆคิดใสไทยแลนด์นะคะ เราจะมาแข่งทำอาหารกันค่ะ เราจะมาดูกันว่าทีมไหนทำอร่อยกว่ากัน
แล้ววันนี้เราได้เมนู
ซุกี้ไก่นุ่ม
ซุกี้ไก่นุ่ ม
ส่วนทีมเราได้เมนูหมูทอดคิ้ว
หมูทอดคิ้วคิ้ว
ใส่ซอสหอยนางรมของตาแม่ครัวไปนั่นเอง
เราก็ใช้นะคะใช
ของเราก็ใช้เหมือนกัน
่
ฝั่งอีฟนะคะ ก็ใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตาแม่ครัวฉลากทองค่ะ
ส่วนฝั่งของต้นข้าวนะคะก็มีนี่ค่ะซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองค่ะ
ว้าว
หอมมาก
หอมมาก เราใช้แป้งทอดกรอบตราฉลากทองนั่นเองครับ
และผมก็มีซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองนะครับ
นี่ค่ะ ต่อไปใส่ไข
ต่อไปใส่ไข่ฝั่งเรา
่
ส่วน
ใส่ไข่
ฝั่งเรา
ฝั่งเรานะ
ฝั่งทอง
นะครับใส่พริกไทยครับ
คะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นน้ำตาลทรายครับ
เราจะมาคลุกหมูกันค่ะ
คลุก กลิ้งคลุกกลิ้ง ของเรามีผักนะ healthy
เราก็มีเรามีสามเกลอ
อ่ะแต่นี่เรามีผักชุดใหญ่เลยนะแม่
อุ้ยเหนื่อยโหเหนื่อยไหมคะเดี๋ยว เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
เดี๋ยวซับให้ เฮ้ยน่ากินจังเลยอ่ะโอ้โหอันนี้ทำอะไรหรอคะ
จี้หอมไหม
อุ้ยหอม
หอมไหมลอง
ใส่น้ำครับ
ใส่น้ำนะคะ
เรากำลังเอาหมูไปทอดนะคะ
แรงเยอะแรงเยอะจัด
เริ่มเหมือนแกงจืดแล้วล่ะ
นี่
หอมมากอุ้ยเสร็จแล้วเหรอคุณดี
เสร็จแล
เสร็จ
โอ้โห
้ว
แล้ว
เสร็จแล้วครับ
หอมไหม
หอมมากเลยอ่ะคุณแม่
ฟันเลย
คือเอาอิ่มเลยดิ
จริง
ใหญ่มาก
โอ้ย ล้นละมั้ง
ถ้าไม่มีเหมือนไม่ไหม้
ไม่มี
โห
อร่อยไหมนัวมากคุณแม่
รู้เลยว่า อร่อย ร้อน
เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะคุณแม่เราไม่ถูกเลยทำยังไงดีอ่ะมัน
อร่อยสองทีมเลยเหรอแม่
อร่อยทั้งสองอย่างเลยไม่เชื่อลองชิมดูคุณอร่อยมาก
เออไหนลองชิมสิ
และที่พวกเรา enjoy eating กันขนาดนี้นะคะ เพราะว่าพวกเราใช้ผลิตภัณฑ์ ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองนั่นเองค่ะ ตบมือตบมือตบมือ
และครั้งต่อไปเราจะมากับ challenge อะไร รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ อุ้ยกินด้วยหมดยังเนี่ย
อร่อยมาก
อุ้ยกินด้วย